ที่เข้ามาสู่เวทีการประกวดนะครับ เรียกว่าเวที DBD Influencer Award นะครับ ซึ่งเป็นเวทีที่ อันทรงเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง ก็ต้องขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ทุกท่านได้รางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับ ซึ่ง ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยก็มี ความมุ่งมั่นนะครับที่จะ ส่งเสริม ท่านที่เป็นผู้การ ค้าออนไลน์นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ
การ TIJ รุ่นที่ 1 ได้แก่ คุณ ใครดีครับใครดีครับ คุณ คนไหนดีแหม ลุ้นเอาละครับ แสดงความยินดีกับคุณ หัตถยาคำบาราเจ้าของแบรนด์ส้มใสครับ ยินดีด้วยนะครับ ได้รับ Privilege Card มูลค่า 1,233,790 บาทนะครับ